สวัสดีค่ะ ร้านป้าอ้นจี้ไฝ เจ้าเก่าเดิมวังหลังนะคะ ไฝกระ สิวข้าวสาร หูดตาปลานะคะ สามารถดูดวงก่อนที่จะจี้ไฝตามร่างกายออกมาได้เลยนะคะ ดังนั้นไฝตามร่างกายทั้งหญิงและชาย ก็จะมีพรหมลิขิตที่กำหนดไว้แล้ว เน้นย้ำนะคะ คนใดที่ชอบอยากจะเอาไฝตามร่างกายออกนะคะ สำคัญที่สุดต้องดูดวงไฝก่อนที่จะทำไฝออกตามร่างกาย เน้นนะคะ โดยเฉพาะไฝตรงที่ลับ สำคัญที่สุด ไฝตรงที่ลับเป็นไฝอาถรรพ์ ยังไงสนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อตามข้างล่างนี้ได้ทันทีค่ะ